สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้วันพิเศษนะครับ ฝนตกปรอยๆนะครับบรรยากาศสบายๆวันนี้ผมมาที่วัด กิ่งแก้วนะครับแถวนี้เขาเรียกว่าราชาเทวะนะครับ สมุทรปราการนะครับง่ายๆเลยครับใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมิ วันนี้ผมมา ที่พระอุโบสถหลังใหม่นะครับของวัดกิ่งแก้วแล้วก็มาพบกับลุงป๊อดนะครับ หลายท่านอาจจะได้ชมคลิปที่ลุงป๊อดได้อธิบายเรื่องของพระของหลวงปู่เผือกนะครับ หรือพระครูกรุณาวิหารีนะครับ พระเกจิอาจารย์ผู้มีเมตตานะครับวันนี้จะมีอะไร มานำเสนอมาส่งความสุขนะครับของคนชอบพระที่เราห้อยบูชาสักการะหรือว่าโดยเฉพาะหลวงปู่เผือกนะครับเดี๋ยวมาชมกัน สวัสดีครับลุงป๊อดครับ ป๊อดก็ ใจดีสุดๆนะครับ มีอะไรก็บอกหมดหยิบมาให้ดูวันนี้เป็นแฟ้มอัลบั้มที่เป็นสมัยโบราณนะครับ
นั้นพ่อผม
อ๋อนี่เป็นแฟ้มนะครับที่สมัยหลวงปู่อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายไปท่านผู้ชมได้ชมนะครับผมเข้าใจว่าหลายๆท่านเนี่ย ในยุคปัจจุบันนี้อาจจะไม่เคยเห็นนะครับวันนี้รายการ สาระดีๆกับบิ๊กแอ๊ดนะครับ พามาชมแล้วก็ อาจจะ เกิดประโยชน์บ้างมากบ้างน้อยบ้างก็ติดตามชมกันนะครับ นี่ก็คือ รูปพระนะครับ
ครับ
โอ
ท่านทำเนี่ย
้ โหขนลุกเลย โอ้แล้วของจริงๆปัจจุบันนี้หาได้ที่ไหนบ้าง
ไม่มีแล้ว
มีแล้วนะ
มีตามที่ของเซียนพระมี
อ๋อนะครับ
เซียนพระเขาไม่
นี่ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวตั้งเห็นเลย นะลุงป๊อดปัจจุบันนี้พอหาได้ไหม
มีพอมีแต่ราคาสูง
ราคาประมาณเท่าไหร่
ก็หลายเป็นแสนกันนะ
หลักเป็นแสนนะครับ วันนี้เราได้เห็นก็อธิษฐานแล้วนะครับใครอยากได้ก็เผื่อท่านจะได้พบอันนี้เป็นพิมพ์เขาเรียกพิมพ์อะไรครับคุณป๊อด
มันพิมพ์เล็กของวัว
อันนี้เป็นพิมพ์อะไรครับคุณป๊อดครับ
พิมพ์เล็กของวัวขุดสระ
อ๋อ บัวกุศะ
ครับ
นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เล็ก
เหมือนกัน
เหมือนกัน หลวงปู่ท่านใช้มวลสารอะไรครับสมเด็จโตหรืออะไรแบบนี้ป่ะ
ก็มีของท่านมีปกวัวเนื้อว่านแย่
อ๋อแยะเลยนะครับ แล้วท่านประเภทแบบแคล้วคลาดปลอดภัยอะไรอย่างนี้ป่ะครับ
แคล้วคลาดปลอดภัย
เมื่อยุคสมัยก่อนเนี่ยหลวงปู่แจกหรือว่าไงฮะใครมาทำบุญแล้วก็แจก
ทำงานที่วัด
อ๋อครับท่านผู้ชมสมัยก่อนเนี่ยก็ไม่ได้ตีมูลค่าเป็นเงินเนี่ยนะครับ ใครมาทำบุญเนี่ยนะครับเกิดศรัทธามาทำบุญหรือว่ามาช่วยงานวัดหลวงปู่ท่านก็แจกครับอันนี้เป็นพิมพ์อะไรครับลุง เห็นนะ
นะ
นี่ใช่ไหมอันนี้จะใช่ไหมลุง
คือคุณแผนของพวก
ขุนแผนก็มีด้วยนะฮะอ๋อสร้างปีไหนลุง
คุณแผนนานแล้ว ทำก็ได้แล้ว
หมายถึงว่าในยุคของหลวงปู่
ครับ